มนุษย์ลึกลับที่เคลื่อนไหวราวกับล่องหนกลางตัวปักด้วยดิ้นทองเป็นรูปงูเห่าแผ่พังพานเตรียมต่อสู้และมีเขี้ยวเล็บแค่ปืนสั้นกระบอกเดียวแต่แม่นยำได้ตามใจสั่ง คือเห่าดง เห่าดงเป็นใครแม้แต่อาชญากรด้วยกันที่ว่าแน่ยังครั่นคราม ถึงแม้ว่าเห่าดงจะได้รับการสรรเสริญในทางพฤติกรรมอันหนักไปในทางจะลงเพียงใดก็ตาม เห่าดงก็ยังเป็นอสรพิษตัวฉกาจของกฎหมายอยู่นั่นเอง ตำรวจมีหน้าที่ปราบปรามและจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายเหล่าโจรมีหน้าที่หลบหลีกต่อสู้ป้องกันตัวหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดพลาดผลที่ออกมามีเพียงประตูเดียวคือชีวิตจะหาไม่ นี่คือปฏิบัติการห้ามหันทรชนระหว่างทรชนคนเหนือกฎหมายภายใต้กฎแห่งการพิฆาตเคลื่อนไหวอย่างอิสระไม่คำนับให้องค์กรใด ยกเพียงความยุติธรรมเป็นคำประกาศประกาศสิทธิ์ที่ยึดถือไว้เหนือชีวิต เห่าดง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่หนึ่ง เสียงเคาะบังตาเบาๆนายพันเอกหลวงประจนปัจจารย่อเงยขึ้นจากงานบนโต๊ะ เหลือบดูระดับเบื้องต่ำซึ่งเห็นเพียงรองเท้าบูทดำสนิทคู่หนึ่งยืนนิ่งชิดกันอยู่เบื้องนอกแล้วยิ้ม ความคาดหมายของคุณหลวง ไม่คลาดเคลื่อน ผู้เคาะบังตาจะเป็นใครไม่ได้นอกจากร้อยโทเพลิง พัชรวิบูลย์ ผู้ที่ท่านกำลังต้องการพบ เข้ามาได้ ขาดเสียงบังตาถูกผลักออกเสียงรองเท้าหนังย่ำกระทบพื้นคอนกรีตเคล้ามากับเสียงสเปอร์ที่กังวานเป็นจังหวะ อึดใจเดียวก็ปรากฏเสียงชิดเท้าตรงอยู่เบื้องหน้าเชิญนั่ง เสียงห้าวบัญชาขึ้นอีก มีเสียงของการเคลื่อนไหวอีกเล็กน้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สงบลงตามเดิม นึกว่ากลับไปแล้วซะอีก กระผมเพิ่งทราบจากผู้กองชนินว่าใต้เท้าบัญชาเรียก เสียงนั้นสุภาพบอกอาการคารวะยิ่งเออ ทั้งๆทที่ยังก้มอยู่กับงานคุณหลวงรับคำกำลังอยากจะพบ ต่อจากนั้นท่านผู้บังคับกองพันก็ปล่อยให้นายทหารหนุ่มผู้นั่งสงบเสงี่ยมอยู่ตรงหน้ากระสับกระส่ายอยู่ในบรรยากาศอันเคร่งเครียดหวาดระแวง ดูเหมือนจะเป็นเวลานานทีเดียวก่อนที่คุณหลวงจะได้เสือกงานเบื้องหน้าไปทางมุมโต๊ะด้านหนึ่ง บอกการเสร็จกิจธุระและเงยหน้าขึ้นมองดูเขาเต็มตาอีกครั้งด้วยกระแสดวงตาที่บอกอำนาจและทรงอิทธิพลอยู่เหนือจิต สูบบุหรี่สิ ขอบพระคุณแต่กระผมไม่ขอรับ นายพันเอกยิ้มเยือกเย็นสายตาพินิจพิเคราะห์ของท่านจับอยู่ที่ใบหน้าของผู้อยู่ในบังคับบัญชานิ่งไปครู่ เขาเป็นนายทหารหนุ่มมียศเป็นร้อยโทเครื่องหมายบอกสังกัดกองม้ารักษาพระองค์ คะเนอายุไม่น่าจะเกินยี่สิบสี่ร่างสันทัดประเปรียวค่อนข้างแบบบางในสายตามองผัดผาดแต่แกร่งเกรงผิวขาวละเอียดเส้นผมดำสนิทหยักศกเล็กน้อยและใบหน้ารูปไข่ดวงตาสีสนิมเหล็กกล้าแข็งมุทะลุวาวอยู่ตลอดเวลาดูเผินๆคล้ายจะเสื่องซึมซบเซาแต่หลบซ่อนอยู่ในแววเช่นนั้นเป็นประกายเด็ดเดี่ยวดุดันและห้าวจนสุดประมาณ การแต่งกายของเขาปล่อยตามอารมณ์ไม่ค่อยจะเรียบร้อยพิถีพิถันนัก ในขณะที่มองสบตากันอยู่เช่นนี้เขาเป็นฝ่ายหลบสายตาของนายพันเอกลงสู่เบื้องต่ำทั้งทั้งที่ดวงตาของเขาเป็นดวงตาดื้อดึงประกาศความอิสระเสรีอย่างปราศจากขอบเขตโดยไม่เคยเบือนหลบให้แก่ใครมาก่อนเลยนับตั้งแต่นักเลงอันธพาลผู้มีอิทธิพลขึ้นมาจนถึงองคมนตรีผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อเช้าเนี่ยคุณไปเกิดเรื่องอะไรที่โรงพักพญาไท เสียงห้าวแต่กลางวันทุ้มของท่านนายพันเอกกล่าวถามเขาขึ้นอย่างไม่มีพิธีรีตอง เขาติดอึกอักในลำคอใบหน้าจางสีเข้มตอบไม่สู้จะเต็มปากว่า เออเล็กน้อยขอรับ ไหนเล่ามาให้ฟังบ้างสิเรื่องราวมันเป็นยังไง อากาศในห้องส่วนตัวของท่านผู้บังคับกองในขณะนี้กำลังเย็นสบายแต่สำหรับนายทหารหนุ่มผู้ถูกเรียกตัวมาสอบสวนเป็นส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะร้อนอบอ้าวเริ่มกระสับกระส่ายความมั่นคงและห่ามหาญทั้งสิ้นเริ่มจะเสื่อมถอยลง ยามเมื่อถูกสายตาลึกซึ้งมีอำนาจประหลาดของท่านผู้บังคับบัญชาจองเป๋งเหมือนสะกดอยู่ในขณะนี้ จะอย่างไรก็ตามเขาเงยขึ้นและยิ้มอย่างอาจหาญแม้ว่าจะหวั่นไหวเต็มที่ เด็กในบังคับบัญชาของกระผมคนหนึ่งไปเกิดเรื่องกับตำรวจเข้าขอรับและถูกจับกุมโดยพลการแทนที่จะมอบให้เป็นหน้าที่ของสารวัตรทหารหรือเจ้าของสังกัดมิหนำซ้ำยังใช้กำลังกลุ่มรุมทำร้ายร่างกายเพราะมีเรื่องบาดหมางเป็นส่วนตัวกระผมทราบเรื่องจึงขอรับตัวมาและได้มีการพูดจาตกลงกันบ้างเล็กน้อย เพียงแต่ตกลงกันเท่านั้นเองเหรอ คุณหลวงเลิกคิ้วแม้จะยิ้มแต่ก็เป็นยิ้มที่เคร่งขรึมอยู่ไม่น้อยกล่าวขึ้นเหมือนจะขัดคอว่า เท่าที่รู้มานะไม่ใช่เพียงผู้เท่านั้นนี่นะมีการชกต่อยและสุดท้ายถึงกับชักปืนเกือบจะยิงกันวินาศไปแล้วเช่นนั้นไม่ใช่เหรอ เขานิ่งเหงื่อเม็ดโตๆผุดขึ้นที่หน้าผากเสียงคุณหลวงหัวเราะต่ำ มันไม่ตรงกันเลยนี่นาก็ที่ผมได้รับทราบมาเมื่อเช้า หัวหน้าสถานีตำรวจพญาไทมาพบผมด้วยตนเองเป็นส่วนตัวแจ้งว่ามีทหารม้าหนุ่มคนหนึ่งบุกทะลวงขึ้นไปแย่งตัวผู้ต้องหาบนโรงพักเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจขวางก็เกิดการปะทะใหญ่โตจนถึงก็จะยิงกันขึ้นเคราะห์ดีที่กำลังสารวัตรซึ่งรักษาการอยู่ใกล้เคียงเข้ามาระงับเหตุซะได้ทหารม้าเหล่านั้นแหกวงล้อมไปได้พร้อมทั้งผู้ต้องหาของตำรวจเขายืนยันแน่นอนว่านายทหารที่นำลูกน้องขึ้นไปบนโรงพักน่ะคือร้อยโทเพลิงพัชรวิบูลย์แห่งกองม้ารักษาพระองค์ นายทหารหนุ่มควักผ้าเช็ดหน้าออกซับเหงื่อรู้สึกว่าบรรยากาศรอบด้านเคร่งเครียดหมดหนทางจะแก้ไขข้อกล่าวหานั้นได้สิ้นเชิงนอกจากจะยืนยันว่า ผู้ต้องหาคนนั้นเป็นทหารของกระผมขอรับและขณะที่ถูกตำรวจจับกุมได้แสดงบัตรประจำตัวให้ดูถูกต้องเมื่อพูดกันด้วยสันติไม่เป็นผลก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้พละกำลังคนของกระผมไม่ได้รับความยุติธรรมเพียงพอจากเจ้าหน้าที่ คุณหลวงเพียงแต่พยักหน้าช้าๆรอยยิ้มขบขันกึ่งระอาผุดขึ้นที่เรียวริมฝีปากคมสันมองดูเขานิ่งไปครู่หนึ่งจึงกล่าวช้าๆถามมาอีกว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยตอนเย็นคุณเกิดเรื่องกับทหารเรือที่เชิงสะพานพุทธฝั่งธนบุรีถึงกับลงมือลงเท้ากันขึ้นปรากฏว่าทางฝ่ายเขาเข้าโรงพยาบาลไปสองคนส่วนตัวคุณเองถูกหามกลับบ้านใช่ไหม ร้อยโทหนุ่มงันไปนานเพราะไม่ได้คาดล่วงหน้าว่าจะถูกท่านผู้บังคับบัญชาสะสางเรื่องราวขึ้นมาได้อย่างถูกต้องราวกับตาเห็น จริงขอรับเรื่องมันมีอยู่ว่า เขาพยายามที่จะให้เหตุผลแต่นายพันเอกหัวเราะกลบมาพร้อมกับสอบถามต่อไปโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาว่า จริงหรือไม่จริงเท่านั้นผมต้องการทราบเพียงเท่านี้ยังยังมีอีกสำหรับเรื่องของคุณวันเนี้ยไม่รีบร้อนนักไม่ใช่เหรอผมเลือกเอาเวลาเย็นอย่างนี้แหละสนทนากับคุณสักพักรู้สึกว่าอะไรอะไรมันจะเย็นกว่าเวลากลางวันซึ่งเป็นเวลาราชการมาก เออได้ข่าวว่าเมื่อคืนงานพิธีในราชสำนักที่แล้วมาเกิดเอะอะกันขึ้นใหญ่โตจนลือไปทั่ว หยุดหัวเราะนิดนึงเขี่ยเถ้าบุหรี่ลงกับกะโหลกเสือพลางชำเลืองดูนายทหารหนุ่มผู้นั่งตัวแข็งทื่ออยู่เบื้องหน้า ราชองครักษ์ผู้หนึ่งถูกนายร้อยโททหารม้าท้าดวลต่อหน้าบรรดาแขกเหรื่อผู้มีเกียรติทั้งหลาย เขาฝืนหัวเราะทั้งๆที่รู้สึกว่ามือเท้าชาเย็นเป็นเหน็บไปหมด ความจริงนายพันเอกหลวงประจนปัจจารย่อเป็นผู้บังคับกองพันที่หนุ่มที่สุดผู้ดีที่สุดและก็ใจดีที่สุดด้วย แต่เขารู้สึกเหมือนกำลังอยู่หน้าบัลลังก์ของผู้พิพากษาในคดีอุกฉกรรจ์ ความเยือกเย็นสุขุมและเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วของท่าน เปรียบเหมือนดาบคมอันขลังของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ที่กำลังจะสาปประทับสิงห์คะนองเช่นเขาให้พ่ายไปด้วยตบะยานอันวิเศษ มันเป็นเรื่องของการป้องกันเกียรติยศขอรับ เขาแข็งใจเรียนท่านและต่อไปด้วยเหตุผลที่ว่า ราชองครักษ์ผู้นั้นน่ะแตะดาบของกระผมด้วยเจตนากระผมขอร้องให้เขาขอโทษเขากลับแสดงท่ายโสเหยียบหยามกระผมด้วยกิริยาและก็วาจาอย่างสุดที่จะระงับไว้ได้อย่างน้อยที่สุดเขาอาจจะลืมไปว่าขณะนั้นเป็นงานราชพิธีและกระบี่ของนายทหารทุกเล่มแม้แต่ของเขาเองก็เป็นกระบี่เกียรติยศที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาเตะดาบของผมก็เหมือนกับหลู่พระบรมเดชาอย่างบัดซบที่สุด <laughs> นายพลเอกคลางในลำคอซ่อนยิ้ม นั่นแหละนะจะเกิดเรื่องราวอะไรก็ขอให้เป็นส่วนตัวไม่ควรจะเอาหน้าที่ราชการและก็เวลาเช่นนั้นเข้าไปพัวพันด้วยเรื่องนี้คุณควรจะทราบดีแล้วว่าอะไรควรแล้วก็อะไรไม่ควร คุณไม่ใช่เด็กเล็กๆที่จะปล่อยให้อำนาจโทสะจริตเข้าครอบงำและกระทำทุกสิ่งทุกอย่างไปตามอารมณ์โดยปราศจากการยับยั้งไตร่ตรองให้รอบคอบคุณเป็นนายทหารสัญญาบัตรผ่านการศึกษาอบรมมาอย่างดีแล้ว เสียงของคุณหลวงกล่าวมาช้าๆชัดเจนและอ่อนโยนแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยแววตำหนิตักเตือนดูเหมือนจะลดความเคร่งเครียดลงบ้างผิดกับเมื่อแรกเริ่ม ตลอดเวลาเขาอยู่ในอาการสงบสำรวมยิ่ง เกี่ยวกับความฉุนเฉียวดุดันปราศจากสติสัมปชัญญะของคุณนี่นะผมได้พยายามตักเตือนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วชีวิตของคุณไม่น่าจะเป็นชีวิตของนายทหารมารักษาพระองค์ที่เต็มไปด้วยเกียรติยศเลยควรจะเป็นชีวิตของพวกนักเลงอันธพาลเสียมากกว่าผมไม่เห็นมีอะไรนอกจากชกกับคนโน้นตีกับคนนี้มีเรื่องไม่สงบมาตลอดเวลา ออกชื่อร้อยโทเพลิงวัชรวิบูลย์แห่งกองม้ารักษาพระองค์เป็นที่ล่วงรู้กันทั่วไปว่าเกะกะเกเรอย่างที่สุดกิตติศัพท์การเฮี้ยวของคุณมันบรรลือไปทั่วละเมื่อเดือนนี้ก็เหมือนกันไปเกิดเรื่องเข้ากันนายทหารราบผู้หนึ่งในราชสำนักถึงกับชักดาบจากฝักต่อหน้าท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายมิหนำซ้ำยังประจวบกับเวลาที่ในหลวงเสด็จพระราชดำเนินพอดีพระองค์จะทรงนึกเช่นไรบ้างในความไม่คำนึงถึงกาลเทศะของคุณ เว้นระยะเพื่อจุดบุหรี่ใหม่สายตาที่มองดูผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นสายตาที่นิยมและปราณีแฝงอยู่ในอาการตำหนิเอางานเอาการและข่มขวัญ ระคนอิดหนาระอาใจ ร้อยโทหนุ่มมองศพอย่างเกรงและอึดอัดเป็นที่สุด รู้ตัวบ้างไหมว่าชื่อเสียงของคุณทางนี้นะกระจายไปทั่วอย่างน้อยที่สุดผมอยากจะขอร้องกันเป็นส่วนตัวจงเห็นกับผมบ้างใครๆเขาไม่พากันเข้าใจว่าผมให้ท้ายคุณหรือไงจะว่ากันทางระเบียบวินัยแล้วล่ะก็คุณเลวมากทหารที่ไม่มีระเบียบวินัยและไม่เคยคำนึงถึงเกียรติยศของตนเองเลยนะก็คือโจรเราดีๆนี่เองขึ้นชื่อของกองม้ารักษาพระองค์ดูมันจะเป็นที่ทราบกันทั่วพระนครว่าเป็นกองที่เกะกะเกเรที่สุดยิ่งลูกน้องในบัญชาของคุณด้วยละก็แต่ละองค์ล้วนดาวทั้งนั้น คุณและใครๆอาจจะคิดว่าผมอ่อนแอเกินไปก็ได้ที่ไม่เคยลงโทษอะไรคุณมากไปกว่าเรียกมาปรับความเข้าใจกันอย่างผู้ที่เจริญแล้วแทนที่จะใช้อำนาจเท่าที่มีอยู่จัดการกับคุณให้ราบคาบไปไม่ว่าแต่ไหนแต่ไรมาแล้วกองทหารมารักษาพระองค์ไม่เคยมีมลทินในเรื่องเช่นนี้มาก่อนเลยมาสมัยที่คุณและใครต่อใครอีกหลายคนพวกเดียวกันกับคุณนั่นน่ะเข้ามาอยู่ที่นี่กลับกลายจากหน้ามือเป็นหลังมือเทียวระวังตัวนะเพลิงในบันทึกราชการของคุณนะมีแต่เรื่องของความเสียหายเลวแหลกทั้งนั้น เขาเงียบกริบสงบเสงี่ยมเต็มที่ไม่ยอมมองสบตาท่านผู้บังคับบัญชากองพันยิ้ม ถ้าจะมีความดีความชอบอยู่บ้างก็เห็นจะเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นซึ่งคุณได้ทำไว้แก่กองของเรารู้ไหมว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไร น้ำเสียงของท่านในครั้งนี้ฟังดูคล้ายจะสับพยอกอยู่ในทีเขามึนงงไปหมดความดีอะไรกันเขาไม่เคยรู้สึกตัวเองเลยมันเรื่องของความฟลุกหรืออะไรสักอย่างในประเภทนั้นโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจเลย ผมคิดว่า หัวเราะแห้งแล้งที่สุด ผมไม่เคยมีความดีความชอบอะไรในราชการเลย มันเป็นการสารภาพอย่างซื่อที่น่าขบขันและน่าเวทนาสำหรับท่านนายพันเอกอย่างยิ่งคุณหลวงหัวเราะเบาๆมีสิลืมแล้วหรือยังไงแต่นั่นแหละคนไม่เคยคิดที่จะสร้างความดีอะไรอย่างคุณคงไม่รู้สึกตัวหรอก แล้วท่านก็หัวเราะดังขึ้นอย่างสนุกสนาน แต่ก็ดีเหมือนกันคนไม่เคยทำความดีหรือคิดว่าจะทำความดีอย่างคุณและเชื่อว่าความดีไม่เคยมีอยู่เลยนั่นน่ะน่าจะเลื่อมใสกว่าคนที่ไม่เคยคิดที่จะทำความดีอย่างหนึ่งอย่างใดเลยแล้วยังคิดว่าความดีของตนมีอยู่นั้นเสียอีกจะบอกให้ก็ได้คุณทำชื่อเสียงและเกียรติยศให้แก่กองทหารมารักษาพระองค์มาตลอดระยะเวลาสองสามปีที่คุณเข้ารับราชการมานี่ด้วยเหรียญทองเกียรตินิยมรางวัลชนะเลิศในการยิงปืนทุกประเภทที่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของกองม้ารักษาพระองค์ตลอดมาอย่างชนิดที่ไม่มีใครใกล้สถิติของคุณเข้ามาได้เลยเราน่ะภูมิใจที่สุดในกองของเราว่าได้มีนายทหารแม่นปืนอย่างยากที่จะหาใครเหมือนแต่เราก็หนักใจที่สุดในกองของเราว่าได้มีนายทหารที่เหี้ยวที่สุดโดยไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยเหมือนกัน หยุดดูสีหน้าของเขาเห็นเผือดคล้ายจะสำนึก คุณหลวงหว่านล้อมต่อทั้งทั้งที่เชื่อและแน่ใจว่าเขาจะสำนึกในทุกครั้งที่มาอยู่ต่อหน้าท่าน และก็คะนองไปตามทิศทางของเขาโดยไม่ยอมที่จะฟังเสียงของมนุษย์หน้าไหน ยามเมื่อลับตาไปแล้ว เกียรติยศอันเนี้ยกองของเราได้จากคุณและจะจารึกไว้อย่างไม่มีวันลบเลือนแต่คุณเองนั่นนะไม่คิดที่จะสร้างเกียรติประวัติอันดีงามของคุณไว้บ้างนอกเหนือไปจากประวัติของความเป็นยอดนักเลงบ้างหรือ เครื่องแบบอันสวยสง่ากับนิสัยฮึดห้าวหาญจนเกินคุณสมบัติของทหารของคุณนั่นน่ะมันไม่สมกันเลยขอบอกให้คุณทราบไว้ว่าในหลวงทรงสนพระทัยกับคุณไม่น้อยทีเดียวนะน้อยคนนักดอกที่จะมีโอกาสรับราชทานรางวัลจากพระหัตถ์และก็ได้รับเกียรติอย่างสูงสัมผัสพระหัตถ์กับท่านได้เช่นคุณ คุณคงไม่รู้ตัวหรอกว่ากิตติศัพท์ความเกเรของคุณได้ล่วงรู้ถึงพระกันของท่านเป็นอย่างดีทรงรับสั่งกับผมว่าอย่างไงรู้มา เขานิ่งใจสั่นระทึกท่านจึงกล่าวต่อไป ทรงรับสั่งว่าเจ้าเด็กคนนี้มันยิงปืนได้วิเศษราวกับเสกลูกปืนไว้แล้วแต่ความเกกมะเรกของมันก็ไม่แพ้กันเชียวนาถ้ามันจะเรียบร้อยและลดความเหี้ยวลงเสียได้คงจะดีไม่น้อย เห็นไหมว่าความเกเรของคุณนั่นน่ะโด่งดังเพียงไรแม้แต่ในหลวงก็ยังทรงทราบ เขาได้แต่ฟังสงบงันเป็นดุษณีซึ่งก็เป็นเช่นนี้เสมอมาเมื่อถูกบัญชาให้เข้าพบ ท่านนายพันเอกดูเหมือนจะรู้นิสัยของเขามาเป็นอันดีแล้วสรุปเทศนากันใหญ่ลงว่า เอาละนะเรื่องนี้เราเลิกพูดกันสักทีหวังว่าคุณคงเข้าใจดีแล้ว ร้อยโทหนุ่มขยับตัวนั่งตรงอึ้งไปครู่ใหญ่ท่านควรจะอนุญาตให้เขากลับได้แล้วเพราะตนเองรู้สึกอึดอัดจนบอกไม่ถูก แต่เหตุไรท่านจึงนิ่งเฉยอยู่พอเงยขึ้นก็พบกับดวงตาขรึมจับอยู่ที่เขาก่อนแล้วพร้อมกับเสียงที่ต่ำผิดแผกไปจากอาการกล่าวเรื่อยๆได้ระดับเมื่อสักครู่นี้เพลิง ท่านเริ่มขึ้นด้วยการเรียกชื่อเขาทั้งๆที่รู้สึกตัวอยู่แล้วนายทหารหนุ่มไม่ไหวสะดุ้งรู้สึกสังหรณ์อย่างไรบอกไม่ถูก เมื่อวานเนี่ยผมพบพระประกิตโดยบังเอิญเขาพูดกับผมเกี่ยวกับเรื่องของคุณ ร้อยโทหนุ่มใบหน้าเผือดแล้วกลับแดงเข้มกัดริมฝีปากโดยไม่รู้สึกตัวตลอดเวลาคุณหลวงพิจารณาอย่างใกล้ชิด เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินกระมังขอรับ เขาโพล่งออกมาคุณหลวงก้มศีรษะคิ้วขมวดเล็กน้อยมองดูเขาตาเป๋ง อืมก็เรื่องนั้นแหละ กระผมได้ตกลงกับเขาเรียบร้อยแล้ว เสียงเขากระด้างฉุนเฉียว แต่ผมคิดว่ามันไม่สู้จะเรียบร้อยนักสังเกตน้ำเสียงของเขาคุณเป็นหนี้เขาอยู่ห้าพันเศษไม่ใช่เหรอการตกลงครั้งหลังที่สุดคุณสัญญาจะชดใช้ให้เขาภายในกำหนดเจ็ดวัน เขาหัวเราะเสียงปราบไปนั่นเป็นกำหนดโดยประมาณขอรับกระผมกระผมจะพยายามหาให้เขาส่วนจะสำเร็จในกำหนดนี้หรือไม่นะแล้วแต่เหตุการณ์มันไม่เช่นนั้นนะสิ นายพันเอกระบายลมหายใจยาวพ่นควันลงเบื้องต่ำใบหน้าขรึมลงไปอีก เพราะประกิตเขาบอกว่าเขาจะยื่นโนติสคุณทันทีหลังจากกำหนดเจ็ดวันที่เขาได้ยื่นให้คุณนี่ นายทหารหนุ่มลืมตาโพลงร้องออกมาดังๆอย่างลืมตัวเขาบอกใต้เท้าเช่นนั้นหรือขอรับ คุณหลวงก้มศีรษะอีกครั้งร้อยโทเพลิงกระสับกระส่ายเต็มทีมือกำแน่น แทบจะเพ่นลุกขึ้นยืนและสบถออกมาดังๆหากผู้ที่นั่งมองดูเขาอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ท่านผู้ที่เขาบูชาน้ำใจ ความจริงไม่ใช่ว่าผมจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณหรอกนา เสียงคุณหลวงอ่อนลงสังเกตเห็นเขาก้มหน้าโลหิตฉีดไปทั่วร่างและกายสั่นระรึก แต่มันเกี่ยวกับหน้าที่ราชการและบางทีคุณอาจจะยังไม่รู้สึกตัวก็ได้เกี่ยวกับเรื่องร้ายแรงนี่เมื่อเขาพูดกับผมอย่างเนี้ยผมก็จำเป็นต้องเตือนให้คุณรู้ตัวไว้ในฐานะที่เป็นเด็กของผมคุณทราบดีอยู่แล้วว่าข้าราชการจะมีหนี้สินล้นพ้นตัวไม่ได้โดยเด็ดขาดหากคุณถูกเขาฟ้องคุณก็ต้องถูกออกจากราชการ ท่านกล่าวอย่างเห็นใจมีความเมตตาอารีแฝงอยู่ในกระแสนั้นเต็มเปี่ยม เพลิงฝืนหัวเราะเงยหน้าขึ้นสบตาท่านอย่างกล้าหาญตอบฉะฉานว่า กระผมทราบดีแล้วขอรับเป็นพระคุณอย่างยิ่งที่กรุณาเตือนให้ทราบล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะกระผมเองไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยว่าเขาจะเล่นงานกระผมแบบนี้เอาเถอะขอรับกระผมจะพยายามจัดการให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยตามเวลาที่เขากำหนดหรือมิฉะนั้นกระผมก็จะลาออกจากราชการเสียก่อน นายพันเอกพยักหน้าช้าๆนั่นแหละนะเพลิงคุณจะจัดการยังไงก็ขอให้ใช้ความพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบสักหน่อยอย่าให้เสียเกียรติของนายทหารเป็นอันขาดเรื่องสำคัญที่ผมเรียกคุณมาพบวันเนี้ยก็เห็นจะเป็นเรื่องนี้แหละเย็นมากแล้วเชิญคุณกลับได้ ร้อยโทเพลิงพัชรวิบูลย์ลุกขึ้นยืนชิดเท้าตรงแล้วหมุนตัวกลับเขาก้าวไปได้เพียงสองก้าวเสียงกังวานอ่อนโยนของท่านผู้บังคับการกองพันก็ยับยั้งมาโอ้เดี๋ยวเพลิง ครั้งนี้มันเป็นเสียงราบเรียบและเป็นกันเองอย่างที่สุดเขาชะงักหันกลับมาอีกครั้งคุณหลวงหัวเราะกับเขาอย่างอารมณ์ดีเดินมาตบไหล่เบาๆคงยังไม่กลับบ้านไม่ใช่เหรออย่างนี้เกะกะอยู่แถวสโมสรจริงไหม เขายิ้มอ่อนโยนมองดูท่านด้วยประกายนิยมนบนอบขอรับ ท่านผู้บังคับกองพันกอดอกมองดูเขายิ้มยิ้มไม่มีความเคร่งเครียดเอางานเอาการเหลืออยู่ในเขาหน้าของท่านเลยในขณะนี้ คุณน่ะยังเด็กนักและสำหรับชีวิตที่โลดแล่นไปตามประสาคะนองโดยไม่มีขอบเขตแบบนี้นะผมคิดว่าคุณคงจะมีความพลั้งพลาดมากทีเดียว ท่านเริ่มการสนทนาอย่างกันเองด้วยท่าทีอันสุภาพและมารยาทอันงามน่านิยมซึ่งเป็นคุณสมบัติประจำตนมาตลอด ผมสงสัยเหลือเกินคุณไปคบกับอีตาพระประกิตนั่นได้ยังไงหมอนี่มันแปดเหลี่ยมแปดโคมลูกไม้พราวไปหมดและก็หน้าเลือดบรรลัยเชียวคุณคงพลาดทำอะไรหมอเข้าละสิใช่ไหม เขาเพียงแต่หัวเราะแห้งแล้งก้มหน้าไม่กล้าที่จะสู้สายตา ผมคงทายไม่ผิดหรอกอยากจะเตือนเป็นส่วนตัวสักนิดว่าไม่ควรจะปล่อยตัวของคุณให้จมอยู่ในห้วงอบายมุขเช่นนั้นรู้สึกว่าจะครบหลักสูตรหมดทุกอย่างสุรานารีภาชีกีฬาบัตรเออเสียดายความหนุ่มแน่นและหน้าที่ราชการอันกำลังจะรุ่งโรจน์ของคุณเสียจริง เจ้าพระประกิตนั่นมันแก่คราวหน้าคราวอาของคุณกระมังและก็มีวิธีต้มมนุษย์มาเสียนับไม่ถ้วนแล้วนับประสาอะไรก็เด็กหนุ่มอย่างคุณเหลี่ยมนักเลงของคุณนั่นน่ะใช้ได้สำหรับเรื่องพละกำลังและก็ชั้นเชิงของการต่อสู้เท่านั้นเล่กระเทอุบายแล้วล่ะก็คุณก็เปรียบเหมือนไก่อ่อนให้รุ่นลายครามขนาดนั้นตนเอาสุกทีเดียว เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่พูดคุณพอที่จะหามาใช้ให้เขาได้ทันตามกำหนดไหม เขาเงยหน้าขึ้นสารภาพตามตรงว่า กระผมยังมองไม่เห็นหนทางเลยขอรับเงินจำนวนนั้นไม่น้อยสำหรับกระผมเลย ขอความช่วยเหลือจากคุณแม่คงจะสำเร็จนา คุณหลวงแนะนำอย่างกันเอง เรียนท่านตามตรงก็แล้วกันคุณแม่คงไม่ปล่อยให้คุณต้องถูกฟ้องแน่มันหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงด้วย แต่ได้ข่าวคุณเหี้ยวเอาก็ท่านขนาดหนักเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แล้วท่านก็หัวเราะออกมาดังๆมองดูเขาอย่างพึงพอใจตบบ่าโดยแรง เออให้ตายสิพูดกันเป็นส่วนตัวแล้วผมน่ารักน้ำใจของคุณเสียจริงไม่ว่าจะเอากันในด้านไหนใช้ได้ทั้งนั้นหมัดมวยมีดหรือว่าปืนดูมันไม่เหมาะสมกับวงศกุลรูปร่างหน้าตาของคุณซะเลยพับผ่าสิ ดีดมือเบาๆกล่าวอย่างรักใคร่ว่าเอางี้ดีกว่านะถ้าหาความช่วยเหลือจากที่อื่นไม่สำเร็จแล้วก็ตรงไปหาผมที่บ้านยินดีจะให้ความช่วยเหลือทุกโอกาสไปนะไอ้น้องชายไม่ต้องกลัวหรือว่าเกรงใจหรอก เขาพรึงเพริดไปด้วยความปิติตื้นตันมองดูท่านผู้บังคับกองพันด้วยสายตาบูชานับถืออย่างสูงน้ำเสียงสั่นเครือไปด้วยความรู้สึกสำนึกในพระคุณ เป็นพระคุณอย่างยิ่งเชียวขอรับแต่กระผม เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหน้าน้องชายบอกแล้วไงว่าส่วนตัวเราคุยกันได้เสมอคุณมีท่าแท้ของลูกผู้ชายอย่างน่านิยมถูกใจผมที่สุดคุณเป็นคนเลวน่าดูพิลึกเลวจริงๆแต่ผมบอกไม่ถูกทำไมผมจึงชอบคุณเอาละไอ้เสือจะไปไหนก็ไปเถอะระหว่างนี้ระวังตัวให้จงหนักอย่าไปทำเรื่องเขาอีกเด็ดขาด ราชสีห์คะนองที่เต็มไปด้วยความห้าวศึกและปราดเปรียวที่สุดเช่นเขาได้พบเข้ากับอำนาจลึกลับที่สะกดอยู่เหนือจิตใจแล้วเต็มไปด้วยความหวั่นเกรงเคารพบูชารักใคร่ซาบซึ้งทว่ากลัวสิจนลนลานและไม่ปรารถนาจะเข้าใกล้ด้วยพ่ายแพ้ต่ออำนาจคุณธรรมความดี อิทธิพลของกุศลกรรมย่อมทรงอำนาจอยู่เหนือความชั่วร้ายทั้งมวล พันเอกหลวงประจนปัจจารย่อเป็นบุคคลแรกผู้ชนะจิตใจของบุรุษคะนองเหี้ยมห้าวซึ่งไม่เคยประหวั่นหวาดหรือจำนนต่อหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนมาก่อนเลยตลอดทั้งชีวิตเด็ดเดี่ยวคลั่งไปด้วยเลือดทรหดและต่อสู้จนยิบตาอย่างราบคาบโดยสิ้นเชิง ได้โปรดติดตามเห่าดง บทที่สอง จากฝีมือการประพันธ์ของ พนมเทียนเป็นตอนต่อไป โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ